สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันปิยมหาราชนะคะ อ่า วันนี้ก็เริ่ม อ่า ใช้สิทธิ์โครงการนะคะ ช้อบดีมีคืน แล้วก็คนละครึ่งนะคะ ไม่ทราบว่าเลือกใช้ อ่า โครงการไหนกันคะ สำหรับ อ่า ความคิดเห็นของพี่เก๋นะคะ ก็คือว่าหากเพื่อนๆที่คือโครงการนี้สำหรับ อ่า เป็นการวางแผนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ สำหรับ อ่า โครงการคนละครึ่งนะคะ ก็คือจะเหมาะสำหรับท่านที่ อ่า ไม่มีภาษีที่จะต้องจ่ายชำระเพิ่มนะคะ ก็คือเราจะได้ อ่า รับสิทธิประโยชน์ก็คือได้เงินนะคะ วันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท และ และ อ่า ทางโครงการจะช่วยเราวันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถ้าไม่ถึงก็จะ จะคืนกลับเข้ามาในบัตรให้เรานะคะ แต่ณวันนี้ไม่แน่ใจว่าสิทธิ์ สิบล้านสิทธิ์เนี่ยเต็มไปหรือยังนะคะ ซึ่งโครงการนี้จะต้องคนละครึ่งอะค่ะ จะต้องมีการลงทะเบียนนะคะ แต่ถ้าเรามีภาษีที่จะต้องจ่ายชำระนะคะ ก็อาจจะไปเลือกใช้โครงการช้อบดีมีคืน อ่า สามหมื่น บาทนะคะ แต่ถามว่าช้อบดีมีคืนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในอัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามห้าสิบห้า ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถ้าเป็นของที่เราจำเป็นจะต้องซื้อหรือจ่ายหรือใช้อยู่แล้วนะคะ สำหรับ อ่า สินค้าหรือบริการที่ ที่เราจะเอามาเคลมตรงนี้นะคะ ก็ ก็ถือว่าก็ ก็ดีกว่าจ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้คืนมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ แต่ถ้าจะให้คุ้มก็คือ อ่า เราเสียภาษีในอัตราที่เรทเยอะขึ้น ก็จะมี อ่า ได้ส่วนลดมากขึ้นใช่ไหมคะ เช่นถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะกลับมา สามพัน ถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ หกพัน ถ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สามสามเก้า เก้าพัน อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้น อ่า มุมมองพี่เก๋นะคะ คิดว่าถ้าเกิดว่าเราก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องซื้ออะไรจริงๆนะคะ ก็ ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องไปซื้อค่ะ ก็เก็บตังค์ไว้ดีกว่านะคะ แต่ถ้ามันจำเป็นต้องซื้อต้องใช้จริงๆ ก็โอเค ก็ไปใช้ก็ได้ หรือไม่ถ้าเกิดว่า อ่า โครงการคนละครึ่งนะคะ ยังยังไม่เต็มก็ไปลงทะเบียนก็ได้ เราก็จะได้เอามาเป็นค่าเครื่องดื่มค่าอาหารวันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ก็รวมมูลค่าทั้งหมดก็คือ สามพัน บาท ซึ่งสำหรับท่านที่ ใช้ ลงทะเบียนใช้สิทธิ์คนละครึ่งแล้วนะคะ ท่านจะต้องใช้นับนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกสาม นี้นะคะ ภายใน สิบสี่ วันนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ใช้สิทธิ์ตรงนั้นก็ก็จะถูกยกเลิกโดยอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะกลับมาลงทะเบียนใหม่ได้นะคะ ก็ขอให้มีความสุขในวันหยุดวันนี้นะคะ ไปเลือกชิมช็อปใช้กันตามอัธยาศัยนะคะ อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ช่อง YouTube บัญชีบัญชี แล้วก็เพจบัญชีบัญชีด้วยค่ะ วันนี้พี่เก๋ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ